เฮ้ยพวกแกเมื่อวานฉันน่ะไปเจออิงฟ้ามาเว้ยแล้วจะเล่าให้ฟัง เหมือนนางอะโดนแฟนคลับอะเอาภาพปืนมาขู่ในทวิตเตอร์ซึ่งจริงๆเหมือนเป็นแฟนคลับที่แบบว่าแบบชิคข้างใคร อ่าอิงฟ้าแต่ว่ารู้สึกว่าแบบพออิงฟ้าไม่คุยด้วยแล้วว่าเหมือนโกรธเหมือนอารมณ์หึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วอิงฟ้าก็เลยไปเจอหน้าชีเลยจ้าตามงานนี้แหละแล้วก็ไปสัมภาษณ์มาก็เลยมาฝากกันไปฟังอิงฟ้าพูดดีกว่า
อะไรอย่างเงี้ยที่เรามีด้อมแล้วโดนเคยแบบโดนตามโดนขู่ฆ่าโดนติด
อ๋อ
จี พี เอส อันเนี้ยมันยังไงคะตอนนั้นคนมันตกใจมาก
เอ่อหนูยังไม่ได้โดนถึงขั้นติด จี พี เอส ค่ะ แต่แค่มีเพื่อนในวงการที่เหมือนแบบเขาโดนอะไรเงี้ยก็เล่าแชร์ประสบการณ์ให้เราฟัง แต่ว่าส่วนตัวที่เคยเจอน่ากลัวที่สุดที่เมื่อไม่นานมานี้ก็คือเหมือนเขาโพสต์ใน Twitter ว่าเหมือนแบบเขาเขารักเรามาก แล้วก็ด้วยความที่หลายๆคนอาจจะรู้ว่าเรามีคู่จิ้นอะไรเงี้ยก็เหมือนเขาไม่อยากให้แบบเราสมหวัง
อืม
กับกับใครอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนโพสต์รูปปืนลง Twitter ว่าแบบเอออย่าอย่าให้เจอนะ อะไรเงี้ย
อันนั้นอันนั้นอัน
แล้วเขาก็มาจริงๆ
อันนี้โอ้โห
อ่ามาใน
ใช
แล้วเจอตัวเลยเห่รอ
รูปแบบพี่ฟ้ามาในรูปแบบ
ใช่ก็มาจริงๆก็มามาแบบในระยะแบบประมาณเลเวลเนี้ยเลยค่ะเราก็เห็นอะไรเงี้ยแล้วแฟนคลับเราเราแฟนคลับเราเป็นคนเห็นก่อนแล้วแบบว่าเออพี่ฟ้าเขามาจริงๆนะเราก็เห็นแล้วก็เลยให้พี่เลี้ยงเข้าไปถามก่อนว่าแบบ เขาเขามาคือเหมือนเขาต้องการอะไรอะไรเงี้ยก็คือคุยด้วยดีๆค่ะ
แล้วตกใจได้ได้แสดงว่าได้คุยกับเขาด้วยเหรอ
ก็พอทีมงานเรียกเราเอ่อขึ้นขึ้นไปทำงานแล้วเราต้องเดินสวนกับเขาแล้วก็เลยเดินเข้าไปถามเขาเลย
ไม่กลัวเลยเหรอฟ้า
โอ้ตอนนั้นเออ
ณตอนนั้นไม่ได้กลัวค่ะ แต่พอพอเวลาผ่านไปก็มานั่งคิดว่าเหมือนแบบเออถ้าสมมติเขามีปืนหรือควักอะไรขึ้นมาหนูก็น่าจะณตรงนั้นแหละเพราะว่าเขาก็มีแบบกระเป๋ามาด้วยมีอะไรมาอะไรเงี้ย
เออ เออ
มันทำให้เราระแวงมันเลยไหมเวลาเราออกไปเจอผู้คนมันเยอะอะบางทีมันแบบอาจจะดูทั่วถึง
อืมก็มีนิดนึงที่ save ตัวเองมากขึ้น แต่ว่าบุคคลนั้นนะคะก็คือเหมือนพอเราได้คุยกับเขาอะ หลังจากนั้นเขาก็เปลี่ยนเปลี่ยนไปเลย ก็คือเหมือนแบบไม่ได้ไม่ได้โพสต์แนวนั้นอีกแล้ว แล้วก็เขาก็มาหน้างานเหมือนเดิม แต่ว่าเหมือน แววตาเขาเปลี่ยนจากที่ดูเหมือนคน
โกรธ
โกรธมากๆ ก็เป็นสายตาอ่อนลง แล้วก็เอาดอกไม้มาให้เราเอาของมาให้เรา แล้วก็บอกแฟนคลับว่าโอเค ถ้าเขาคิดได้เราก็อย่าทำเหมือนเขาเป็นคนเป็นคนแปลกก็คือพยายามแบบ
แสดง แสดงว่าตอนที่เราคุยก็คือปลดล็อกเขาเลย
ใช่ใช่คือตอนแรกตาเขาแข็งมาก
อ่า
หนูก็ถามเขาว่าแบบทำไมถึงคิดแบบนั้นทำไมถึงมีความคิดแบบนั้นอะไรเงี้ยทำไมไม่ชอบอะไรเราหรือเปล่า หรือไม่ชอบอะไรใครตรงไหนหรือเปล่าแบบมีอะไรให้เราช่วยไหมเราก็ถามเขาตรงๆอะไรเงี้ย ซึ่งเขาก็ไม่ได้ตอบอะไรแต่ว่า ตอนแรกคือตาแข็งมากพอคุยไปเรื่อยๆตาก็ค่อยอ่อนลงอ่อนลง
เหมือนได้ปลดล็อกตัว
อันนี้หนักหนักสุดคือเคสนี้ป่ะหรือว่ามีหนักกว่านี้อีก
ไม่นานไม่นานค่ะประมาณช่วงตอนที่ น้องเก็บตัว Miss Grand Thailand
อ๋อ
ใช่ใช่แล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็เป็นเหมือนแบบตามที่คอนโดหรืออะไรเงี้ย
ก็ก็มีโดนตามที่คอนโดไปบ้าง
ค่ะ มีมี
อันนี้ได้แจ้งได้แจ้งแบบว่า
นิติหรือว่าหรือแฟน
แฟนๆบ้างไหมว่าแบบเออ
จริงๆมัน หนูไม่รู้ว่าเขาอยู่คอนโดนั้นแล้วหรือเปล่าหรือว่าอะไรแต่ว่าที่มีเคสอีกเคสนึงก็คือเหมือนนิติเขาก็บอกว่าเออเนี่ยมีคนมารอเรานะที่ข้างล่างอะไรเงี้ยเราก็เลยบอกว่าถ้าเราเจอคนที่เหมือนแบบเราเคยแจ้งไปแล้วว่าไหนคือพื้นที่ส่วนตัวเนี่ยเราเราไม่อนุญาตนะถ้าเราเจอเราเราก็จะพูดไม่ดีใส่นะนี่ก็คือต้องต้องเตรียมรับให้ได้ด้วยอะไรเงี้ย
อ่าอ่า คือแจ้งไปแล้ว
แจ้งแจ้งแล้วค่ะ
มันทำให้เราระแวงไปเลยไหมคะอิงฟ้า
ก็มีนิดนึงเหมือนความเป็นส่วนตัวเรามันก็หายไปอะไรเงี้ยแล้วก็ มันมันก็ไม่ควรเนาะจริงๆมันเป็นเรื่องของแบบมารยาทแล้วก็จิตสำนึกจริงๆซึ่งบางคนมันก็เข้าใจก็คือก็ดีไปแต่บางคนที่พูดยากก็ยากจริงๆแล้วบางทีเราก็ control ไม่ค่อยได้ด้วยอะไรเงี้ย
ๆมันยังมีแบบบางทีกลุ่มแฟนคลับที่ดื้อไหมแบบ ทำซ้ำๆแต่ว่าก็ไม่แก้ไข
ถ้าเป็น
อยากเข้าไปหาพี่
อยากได้
อยากเข้าไป
เขาอยากเข้าไปอยากเข้าไป
ถ้าเป็นช่วงหลังๆวันนี้ก็ยังไม่มีค่ะมันไม่มี
ฟ้าอยากบอกอะไรกับแฟนๆไหมที่ที่เขายังตามอยู่อะไรเงี้ย
อยากบอกอะไรกับเขาไหมที่ยังตาม
อ๋อ ก็อย่าให้เราเจอแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
จะทำอะไรเขา
หมายถึงว่าจะปรับ mindset
อ๋อ
เหนื่อยแล้วปรับไม่ไหวอะเรียกว่าปรับไม่ไหวก็คืออยากให้เราเจอเพราะว่าเราบอกไปแล้วว่าถ้าสมมติว่าลุกล้ำแบบมาเคาะห้องเราเหมือนที่เราเคยเจออย่างเงี้ย
เออเออ
อ่า
เราก็แจ้งความนะ
แต่ว่ายังไม่เคยนะ
เคยมีค่ะเคยมี
ขอห้องด้วยนะ
ใช่ใช่แต่ว่าเนี้ยนานแล้วนานแล้วสมัยตั้งแต่แบบได้ตำแหน่ง
บุกถึงห้องเลยเหรอ
อ่าอ่าอ่า
แรกๆใช่ใช่
ตอนนี้พี่ฟ้าป้องกันตัวยังไงคะ
เราโอ้โหมันมันตอบยากมากเลยอะเพราะว่าบางอย่างก็ควบคุมไม่ได้อะไรเงี้ยตอนนี้ก็พยายามจะหาอะไรที่มันแบบ safety มากขึ้นก็คือสถานที่อยู่อะไรต่างๆ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะอ่ะเดี๋ยวพี่ฟ้าต้องไปหาพี่อ้ำแล้ว โอเคไหม insert แล้วเนาะ insert แล้วเนาะ โอเคอ่ะ